สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 1 สิงหาคม 2568 ลงพื้นที่นิเทศ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน ของห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย และสกรระดับตำบลตรีณรงค์มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจากรถห้องสมุดเคลื่อนที่ และกิจกรรมทายชื่อผลไม้ กิจกรรมการทำการ์ดวันแม่ โดยเด็กนักเรียนให้ความสนใจ และร่วมทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน ณ โรงเรียนวัดบ้านป่า ตำบลตรีณรงค์อำเภอไชโย ตรวจเยี่ยมสกรระดับตำบลตรีณรงค์สกรระดับตำบลชัยภูมิ โดยได้ให้ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน แนวทางในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้ดูเป็นระเบียบและสวยงาม พร้อมต่อให้การบริการสำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการ การคัดเลือกผลการปฏิบัติงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สังกัดสกรระดับอำเภอไชโย เพื่อคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ที่มีผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และหาแนวทางพัฒนาการดำเนินงานของสกรระดับตำบล ให้มีประสิทธิภาพ ณ สกรระดับอำเภอไชโย นิเทศกิจกรรมพบกลุ่ม กลุ่มการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ให้กับนักศึกษาของสกรระดับตำบลโผงเพง และสกรระดับอำเภอป่าโมก วันที่ 2 สิงหาคม 2568 นิเทศสนามสอบเทียบ วัดระดับความรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 3 ในรูปแบบ Digital Testing กำหนดจัดสอบวันที่ 2-3 สิงหาคม 2568 ณ ดิจิทัลชุมชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมก อำเภอป่าโมก นิเทศการจัดการเรียนรู้ การฝึกทักษะอาชีพ แบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ภายใต้โครงการสนับสนุนการศึกษา และพัฒนาทักษะสำหรับมารดา และผู้เรียนที่ด้อยโอกาส หลักสูตรขนมอบตำรับไทย เบเกอรี่ผสมผสานกับขนมไทย ของสกรระดับตำบลอ่างแก้ว ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอโพธิ์ทอง หลักสูตรช่างสามัญประจำบ้าน ช่างไฟฟ้า ช่างปูน ช่างประปา ช่างทาสี ณ สกรระดับตำบลอ่างแก้ว หลักสูตรการทำฝาชีจากเส้นหวายเทียม ณ บ้านหนังสือชุมชน หมู่ 1 ตำบลหนองแม่ไก่ ตรวจเยี่ยมห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมก การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษของเด็กนักเรียน โดยครูผู้สอนจากเทศบาลตำบลป่าโมก มีการเรียนการสอนทุกวันเสาร์อาทิตย์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมก 3 สิงหาคม 2568 นิเทศโครงการวิชาการเสริมหลักสูตรกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ของสกรระดับอำเภอป่าโมก พร้อมให้คำแนะนำแนวทางการศึกษาแก่นักศึกษา ณ สกรระดับอำเภอป่าโมก นิเทศกิจกรรมการพบกลุ่มการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ให้กับนักศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ของสกรระดับตำบลบางพลับ ณ สกรระดับตำบลบางพลับ 4 สิงหาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย และเคารพธงชาติ พร้อมทั้งสวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง เพื่อสร้างความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และตัวแทนได้กล่าวมงคลชีวิต 38 ประการ ดังนี้ มงคลที่ 4 อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม มงคลที่ 5 มีบุญวาสนามาก่อน เพื่อนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ณ บริเวณหน้าเสาธง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง เปิดโครงการประชุมปฏิบัติการบรรณาธิการต้นฉบับ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 รายวิชาเลือกเสรี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้มีแบบทดสอบที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน รวบรวมไว้ในคลังข้อสอบ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 5 สิงหาคม 2568 ร่วมพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ ครั้งที่ 2 จังหวัดอ่างทอง และร่วมเป็นคณะกรรมการจัดกิจกรรม C งานศิลปะ และงานฝีมือ เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคี ทักษะวิชาการลูกเสือ แก่ลูกเสือสำรอง และเนตรนารีสำรอง ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง มีผู้เข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น 500 คน ณ โรงเรียนชุมชนวัดศิลขันธารามวิทยาคม อำเภอโพธิ์ทอง เวลา 10 นาฬิกา ประชุมประจำเดือนกรกฎาคม 2568 พร้อมทั้งกล่าวสดุดี 15 วีรบุรุษทหารกล้า พลีชีพปกป้องอธิปไตย ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง 6 สิงหาคม 2568 ต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และรับการตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการจัดการสิ่งแวดล้อม ให้พร้อมต่อการจัดการศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ 7 สิงหาคม 2568 ร่วมประชุมสรุปผลการนิเทศ ติดตามการดำเนินการจัดโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 7-8 สิงหาคม 2568 ณ โรงแรมลองบีชชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 8 สิงหาคม 2568 เวลา 7:30 น.ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง ดังนี้ เวลา 7:30 น.โรงเรียนชุมชนวัดท่าอิฐ ตำบลบางพลับ เวลา 8:30 น.โรงเรียนวัดเกาะปริยัติวิทยา ตำบลอ่างแก้ว เปิดโครงการอบรมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน และแก้ไขปัญหาหนี้สินสำหรับบุคลากรในสังกัด ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง เพื่อให้บุคลากรในสังกัดมีความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สิน มีวินัย และรู้จักวางแผนทางการเงิน สามารถปรับโครงสร้างหนี้ และการแก้ไขหนี้สินของตนเอง และจัดเก็บออมเงินที่เหลือได้อย่างเหมาะสมกับตัวเอง 12 สิงหาคม 2568 เวลา 7:30 น.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหาร เวลา 19 นาฬิการ่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง 13 สิงหาคม 2568 จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ ระหว่างวันที่ 13-15 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมจันกระเพราะ โรงแรมสุภาลัยป่าสักรีสอร์ท จังหวัดสระบุรี เพื่อส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความเข้าใจ และเกิดทักษะด้านการจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้ของสถานศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีคุณภาพได้มาตรฐานสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตามที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพรับรอง 14 สิงหาคม 2568 ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพครู สกร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเครือข่ายในการทำงาน ด้านววน พัฒนาพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก ระหว่างวันที่ 14-15 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 19 สิงหาคม 2568 เปิดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายพัฒนาทักษะชีวิต รู้คิดรู้ทัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักศึกษา ของสกรระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-20 สิงหาคม 2568 ณ ค่ายลูกเสือรัศมีแคมป์ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี 21 สิงหาคม 2568 ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ในพื้นที่อำเภอสามโก้ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และให้บริการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การทำพวงกุญแจดอกทิวลิป งานประดิษฐ์สร้างสรรค์จากกระถินริมรั้ว ณ วัดสามโก้ ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ 22 สิงหาคม 2568 ร่วมต้อนรับคณะจากกลุ่มตรวจสอบภายใน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่มาดำเนินการตรวจสอบติดตาม การดำเนินงานโครงการความร่วมมือ การผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมง ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวิเศษชัยชาญ สกรระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ 23 สิงหาคม 2568 นิเทศติดตามตรวจเยี่ยมสนามสอบ การศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย การทดสอบรูปแบบ Digital Testing พร้อมให้กำลังใจนักศึกษาทุกระดับ ณ สนามสอบของสถานศึกษาในสังกัด 7 แห่ง 25 สิงหาคม 2568 ร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง 26 สิงหาคม 2568 เปิดโครงการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ วิชาลูกเสือ ผู้กำกับวิสามัญ ขั้นความรู้ทั่วไป และขั้นความรู้เบื้องต้น BTC ประจำปีงบประมาณ 2568 กลุ่มเป้าหมายคือ ข้าราชการ ครูสกล และบุคลากรในสังกัด จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-28 สิงหาคม 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีคุณวุฒิทางการลูกเสือ มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ สามารถดำเนินการฝึกอบรมลูกเสือ เนตรนารี ในสถานศึกษาได้ เมื่อสำเร็จการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ค่ายหัตถวุฒิแคมป์ ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา 29 สิงหาคม 2568 นายชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมทั้งให้เกียรติเป็นผู้บรรยายพิเศษ ในหัวข้อเรื่อง กลยุทธ์ IQACT เพื่อเตรียมความพร้อมประเมินคุณภาพภายใน สไตล์สกร.อำเภอ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจริง วิทยากรคือ นางอัญชลี ธรรมวิธีกุล ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ ข้าราชการบำนาญ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29-30 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง มีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงที่มาความสำคัญ แนวคิด และหลักการของประกันคุณภาพการศึกษา แก่บุคลากรในสังกัด รถห้องสมุดเคลื่อนที่ออกให้บริการในเดือนสิงหาคม จำนวน 13 ครั้ง มีผู้ใช้บริการ 756 คน โดยให้บริการในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับห้องสมุดประชาชน โดยมีโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาทิเช่น กิจกรรมระบายสีป๊อปอัพวันแม่แห่งชาติ การ์ดส่งกำลังใจให้แนวหน้า หน้ากากแฟนซี เป็นต้น